ครั้งแรกกับการเปิดตัว ACCESS BANGKOK Art Fair ที่ไอคอนสยาม งานอาร์ตที่ผสานศิลปะเทคโนโลยีและการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม ACCESS BANGKOK งานแสดงศิลปะนานาชาติครั้งแรกของไทย เปิดตัวที่ The Pinnacle Hall ไอคอนสยาม แลนด์มาร์คระดับโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยา ระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดโดย ARTMEETSLIFE และ ARTUE จากเกาหลี โดยประสานความเชี่ยวชาญระดับโลกในการจัดงานแสดงศิลปะของผู้จัดงานเข้ากับแพลตฟอร์มดิจิทัลล้ำสมัยของ ARTUE นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากกองทุนวัฒนธรรมของรัฐบาลเกาหลี ซึ่งมุ่งเปิดโอกาสใหม่ๆในระดับโลกให้กับแกลเลอรี่เกาหลี ACCESS BANGKOK จะเป็นงานแสดงศิลปะแห่งแรกในประเทศไทย ที่ผสานประสบการณ์ออฟไลน์และออนไลน์เข้าด้วยกัน เปิดโอกาสให้นักสะสมสามารถมีส่วนร่วมได้จากทุกมุมโลกค่ะ